โรคนิมโฟมาเนียเป็นอาการทางจิตที่ส่งผลให้ผู้ป่วยไร้ความสามารถในการระงับอันความต้องการทางเพศของตัวเองได้ ต้องการมีเพศสัมพันธ์หลายครั้งรวมทั้งอยากช่วยตัวเองหลายครั้งใน 1 วันและมีความต้องการทางเพศอย่างมากจนไม่สามารถควบคุมสติของตัวเองได้ จึงทำให้ไม่สามารถไตร่ตรองคิดถึงคนที่จะมีเพศสัมพันธ์ด้วย รวมถึงผลกระทบที่จะตามมาในภายหลังได้ นอกจากความต้องการทางเพศที่ส่งผลถึงจิตใจแล้วยังแสดงอาการผ่านร่างกายอีกด้วย โดยจะพบขนาดมดลูกขยายตัว ช่องคลอดหลั่งสารหล่อลื่นมากผิดปกติ และคลิตอริสที่ขยายใหญ่ขึ้นซึ่งเป็นอาการที่บ่งบอกถึงความต้องการทางเพศ อาการความต้องการทางเพศสูงผิดปกติ สามารถเกิดขึ้นได้กับเพศชายเช่นกัน แต่จะมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สไตเรียซิส สาเหตุ โรคนิมโฟมาเนียการขาดสมดุลระหว่างอันและจิตใจ พันธุกรรม สภาพแวดล้อม ความเครียด บาดแผลทางจิตใจจากเหตุการณ์ในชีวิต การได้รับยาบางชนิดมากเกินไป เช่น แอมเฟตามีนหรือติดสารเสพติด อาการ โรคนิมโฟมาเนียมีคู่นอนหลายคน หรือมีเพศสัมพันธ์กับใครก็ได้ มักจะสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง การรักษา โรคนิมโฟมาเนีย ครอบครัวบำบัด พูดคุยบำบัด